สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คอร์สเรียนรู้นะครับ Xcode Programming Basic นะครับ ในวิดีโอนี้นะผมจะพาแนะนำนะครับให้รู้จักกับเครื่องมือ Xcode ในโหมดของการสร้างแอปนะครับ ก็ตอนนี้เราก็วิดีโอมาเรื่อยๆนะครับหนึ่งชั่วโมงกับ สี่สิบเอ็ด นาที สามสิบ วินาทีนะครับ วิดีโอเราก็มาเรื่อยๆละนะครับ ผู้คอมเมนต์ก็มีเยอะแยะนะครับ ให้กำลังใจกัน ครับผู้เรียนก็ สามร้อย นะครับ ค่อยๆเติบโตไปเรื่อยๆนะครับ ทีละก้าว เดี๋ยวมาที่ Xcode ก่อนนะครับ ปิดโหมดตัวนี้ไป ปิด Playground แล้วก็เปิด Xcode มาใหม่ ครับ จะเป็นหน้าโปรเจกต์แบบนี้นะครับ ไม่ต้องตื่นเต้นตกใจนะครับ เลือกเมนูที่สอง ตรง Create New Xcode Project นะครับ เมนูที่สอง ที่อยู่ซ้ายมือนะครับ เราก็กดเข้าไป ตัวนี้จะใช้ในการสร้างแอปพลิเคชันนะครับ iPhone iPad แล้วก็ Mac Application ด้วยนะครับ จะอยู่ในโหมดนี้ทั้งหมด เริ่มต้นเลยนะครับ มันจะมี สอง โซนหลักๆ ก็คือโซนที่เป็น iOS นะกับโซนที่เป็น โอ เอส X นะครับ เดี๋ยวผมแยกความแตกต่างของ สอง อย่างนี้ให้ดูก่อนนะครับ โอ เอส X ก็คือการพัฒนาแอปบนระบบปฏิบัติการ โอ เอส X นะครับ ก็คือ Macintosh เรานี่แหละที่ใช้กันอยู่เนี่ยนะครับ ที่เป็นบนโน้ตบุ๊กบน iMac บน Mac Pro อะไรต่างๆ ที่เป็นคอมพิวเตอร์นะครับ ส่วน iOS ก็คือระบบปฏิบัติการนะครับ ที่เป็นแท็บเล็ตกับสมาร์ทโฟน สอง อย่างนะครับ เราสามารถจะเลือกพัฒนาแบบใดแบบหนึ่งก็ได้นะครับ โดยใช้ภาษา Swift นี่แหละนะครับ เพราะว่าภาษา Swift เนี่ยเขียนได้ทั้ง iOS แล้วก็ โอ เอส X ช่วยให้เราประหยัดเวลานะครับในการสร้างโปรเจกต์อ่ะเดี๋ยวเราจะมาที่ iOS ก่อนนะครับ โซนที่เราจะเล่นหลักๆ ก็คือโซนของแอปพลิเคชันนะครับ ส่วนที่ง่ายที่ผมจะค่อยๆพาเล่นไปก็คือ Single View Application นะครับ เดี๋ยวเราเลือกตัวนี้เลยนะครับ เพราะว่ามันทำความเข้าใจง่ายเนาะมันเข้าใจง่ายนะครับ ก็กด next ไป ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ ผมก็ตั้งชื่อว่า first app นะครับผมตั้งชื่อว่า first app นะครับ เลือกภาษาเนี่ย มันจะมี สอง อย่าง Objective C กับ Swift นะครับ เราก็เลือกเป็น Swift Organization name ก็อะไรก็ได้นะครับ เป็นชื่อองค์กรเราชื่อบริษัท ผมก็เป็นปิงปองซอฟนะครับ Device ก็นะครับ เอาเป็น iPhone เสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรนะครับ แค่นี้แหละก็พอละก็ next ไปเลย นะครับ ระบุที่จัดเก็บผมก็เก็บไว้ตรงนี้แหละนะครับ จะได้ไม่ซับซ้อน Create นะครับ อ่ะก็รอแป๊บหนึ่งตามความเร็วเครื่องนะ บางคนเครื่องเร็วก็แป๊บเดียว บางคนเครื่องช้าก็ช้าไปนะครับ สังเกตหน้าต่างนะครับ ด้านซ้ายมือจะเป็น Project Structure หรือโครงสร้างของโปรเจกต์เรานะครับ ช่วงตรงกลางก็จะเป็นจอที่เราใช้งานหลักๆ ด้านขวาเป็น Property นะครับจะมีหลายๆโซน ส่วนโซนนี้นะครับเป็น Component เดี๋ยวค่อยๆเรียนรู้นะทีละนิดทีละหน่อย ผมจะเรียนรู้ ผมจะอธิบายทีละส่วน ด้านบนคืออุปกรณ์นะครับ ว่าเราจะรันบนอะไรนะครับ ตอนนี้ผมต่อโทรศัพท์เข้าพอดีผมต่อ iPhone เข้ากับเครื่องผมนะครับ มันก็เลยเห็นเป็น Java Thailand iPhone ครับ แต่ถ้าเป็นเครื่องผู้ใช้ที่ไม่ได้ต่อเอาไว้ก็จะไม่เห็นนะครับ ผมเลือกเป็น iPhone ห้า เอส แล้วกัน นี่คืออุปกรณ์ที่เราจะใช้นะครับ มาที่หน้า Main Storyboard นะครับ ก็คือหน้านี้จะเป็นหน้าที่ใช้ในการออกแบบนะครับ เนี่ยที่เราเห็นนะครับ ใช้ในการออกแบบตัวแอปพลิเคชันของเราว่านะจะให้มันมีหน้าตาอย่างไรนะครับ ส่วนปุ่มเล็กๆด้านล่างนี้นะครับเนี่ยมันมีปุ่มเล็กๆเดี๋ยวชี้ให้ดู ตัวนี้จะเป็นตัว outline นะครับ outline สิ่งต่างๆที่วางอยู่บนนี้นะครับ เราจะมองเห็นเป็นโครงสร้างนะครับ ใช้ในการจัดเรียง layer ต่างๆนะเดี๋ยวเราค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับ ก็จะแนะนำกันแบบพื้นฐานก่อน เพราะว่านะบางคนเพิ่งเล่นนะ ผมเชื่อว่าบางคนเพิ่งมาเล่น Xcode อาจจะงงๆว่าเอ๊ะทำไมหน้าตามันอย่างนี้อะไรอยู่ตรงไหนนะครับ ก็ผมก็ขอแนะนำก่อนนะครับ โอเคนะก็พับเก็บไปนะครับ ส่วนนะครับโซนนี้จะเป็นโซนดีไซน์ ซึ่ง default มันจะเป็นจอที่ประมาณ iPad mini นะครับ ก็ค่อนข้างใหญ่ ให้เรามาที่นะครับเนี่ยข้างบนจะเป็นโซนต่างๆเหมือนกันนะครับนะมาที่ตรง File Inspector นะครับเขาเรียกว่า File Inspector อยู่ข้างบนนี้นะครับ แล้วเราเลื่อนมาเรื่อยๆนะครับ จะเจอส่วนที่เป็น Interface Builder Document ก็คือตัวที่ใช้จัดการหน้าเอกสารตัวนี้นะครับอ่าเราก็เลือกนะครับเป็น iOS เจ็ด อยู่แล้วนะครับของผม Auto Resize นะครับ ตัดออกไปนะติ๊กออก มันก็จะขึ้นว่าโอเคคุณจะไซส์สำหรับอะไรนะครับ เราก็เลือกเป็น iPhone แล้วก็กด Disable Size Classes ตรงนี้นะครับ คลิกไปทีนึงจอก็จะเป็นจอเล็กๆ อย่างนี้สำหรับ iPhone นะครับ อันนี้คือเริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นง่ายๆก่อน เรายังไม่ซับซ้อนโหมดต่างๆนะครับที่เห็นเนี่ยจะมีด้านล่างนี่พับเก็บนะครับ สังเกตพับเก็บได้ ด้านขวาพับเก็บได้ เห็นนะครับเนี่ยกดตรงนี้จะพับเก็บได้ ครับด้านซ้ายพับเก็บได้นะครับ เพื่อใช้ในการเพิ่มพื้นที่นะครับในการเขียนโค้ด เวลาที่เราจะเขียนโค้ดนะครับ เราจะเพิ่มพื้นที่ ส่วนโหมดนี้นะครับเป็นโหมดหน้ากากที่ใช้ในการ เขียนโค้ดด้วยนะครับ ดีไซน์ด้วย ครับสองส่วนพับเก็บซ้ายขวาก่อนเพื่อจะได้มีพื้นที่ เขาเล่นให้คล่องนะครับ ด้านบนนี่ใช้ค่อนข้างบ่อยนะครับ ใช้บ่อยเลยทีเดียว นะครับพวกนี้ยืดได้นะครับ ปรับขนาดได้ อย่างเช่นโอเคเราจะ ขยับนิดนึงอย่างนี้ได้นะครับ โค้ดพวกนี้นะครับ วิธีปรับ ขนาดตัวอักษรนะครับ ให้เราไปที่ Xcode Preference นะครับ Xcode นะครับ แล้วก็ Preference นะครับ แล้วก็เลือกตรง Default นะครับ Code Font and Color ก่อน แล้วก็มาที่ Default แล้วก็มาตรงนี้กด Command A นะครับ เลือกทั้งหมดเลย แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์นะครับ ข้างล่างเนี่ย อาจจะเอาสัก สิบแปด ก็ได้นะครับ ยี่สิบ ก็ได้ ผมเอา ยี่สิบ แล้วกัน สิบแปด เล็กไปนะครับ สายตาไม่ดี แก่แล้วนะครับ โอเค ปรับเรียบร้อยก็ไม่มีอะไร ก็ปิดไป นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนในการเขียนโค้ดนะครับ โหมดหน้ากากตัวนี้ นะ ผมจะพาเล่นอยู่สองโซนนะครับ โซนดีไซน์กับโซนที่เป็น ตรงนี้นะครับ เขาเรียกไงล่ะ Assistant Editor นะครับ ก็คือมีทั้งตัวดีไซน์แล้วก็มีทั้งหน้าโค้ดให้เราเห็น ครับ โอเค เปิดโหมด สิ่งต่างๆกลับคืนมานะครับ ซ้ายขวา นะครับ สิ่งที่เราจะเล่นบ่อยๆ กลับมานะครับ เนี่ยใช้ให้คล่องนะครับ ใช้บ่อยมากข้างบน ครับ พวกนี้ก็ปรับได้เหมือนกันนี่ยืดได้นะครับ เผื่อเราต้องการเพิ่มพื้นที่นะครับ component พวกนี้เยอะแยะ เดี๋ยวผมค่อยๆพาเล่นไปนะครับ เล็กๆน้อยๆครับ โอเคนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ผมก็พาแนะนำ เบื้องต้นเรียบร้อยนะครับ เป็นเบื้องต้นก่อนให้รู้จักว่าอะไรอยู่ตรงไหนนะครับ เราจะได้รู้จักสภาพแวดล้อมที่เราต้องใช้มันสร้างแอป นะครับ อ่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ ผมขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาพบกันในคลิปหน้า ผมจะเริ่มพาทำแอปเล็กๆน้อยๆนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ